สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ ก็จะมีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะครับ อีกตามเคยนะครับ นี้จะมีเทคนิค อะไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ นี่เป็นล้อนำรถเกี่ยวข้าวนะครับ <coughs> เสียงก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆก็ตื่นมาตอนเช้าๆนะครับ นี่เป็นล้อนำรถเกี่ยวข้าวนะครับ หลายคนเจอปัญหานะครับ น้ำเข้าลูกปืนนะครับ ใส่ สักราชก็ยังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นฝานะครับ ฝาล่อน ฝาล้อนำนะครับ <coughs> ตรงนี้เป็น สักราชนะครับ ก็ ถ้าเป็นของใหม่นี่ก็มันจะเต็มมาถึงนี่นะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับ ใส่ไปก็จะเป็นรูแบบนี้นะ ใหม่ๆก็ใช้ใช้ดีครับสักราชแต่ว่า พอนานๆไป ก็จะสึกนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเข้าลูกปืนก็แตกเร็วนะครับ นี่ก็มีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ซีลกรุ๊ปนะครับ เรียกว่าซีลกรุ๊ป เป็น ตัวนี้อาจจะเป็นของ แมงป่องนะครับ ก็ แล้วแต่เราแต่ละคนนะครับว่าขนาดไม่เหมือนกันนะครับ ดูวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ เนี่ย คือกันน้ำได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆก็หา ซีลที่มัน พอดีเออรวมๆกับเพลานิดนึงนะครับ ให้มันรวมๆนะครับ ให้มันรวมๆกับเพลานิดนึงนะครับ หลักการทำงานก็คือก็เหมือนนั่นแหละครับซีลกรุ๊ป เนี่ยครับการ การทำงาน มันก็จะ หมุนหมุนไปแบบนี้นะครับ คือกันน้ำได้ดีนะครับ นี่ครับ ใส่ข้างเดียวนะครับ กันน้ำได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กันน้ำกันโคลนนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะใส่แบบนี้นะครับ จะใส่ประมาณนี้นะครับ จริงมันต้องแน่นกว่านี้นะครับ ข้างๆมันต้องแน่นกว่านี้ นี่ก็หา กาวมา ทาก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะติดกับฝานะครับ ตัวลูกโอลิงตัวนี้มันจะติดกับฝานะครับ เวลาเราขัน ขันเข้าไปนี่มันจะบีบ มันจะอัดกับลูกปืนตัวนี้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ต้องใส่ ใส่ กาวนะครับ หรือไม่ก็ใส่สกลาดใหม่นะครับ ให้มันแน่นๆกว่านี้นะครับ พอเราขันบีบเข้าไปนี่มัน มันก็จะไม่มีช่อง ที่น้ำจะเข้านะครับทำให้ ลูกปืนเราทนมากขึ้นนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆ อีกตามเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ